ขออนุญาตดูนิดนึง
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
คืออะไรอีกแล้วเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอีกแล้วคืออะไรอีกมึงเป็นอะไรตั้งหนาเดี๋ยวอันนี้คือเนตตี้ overfly ไม่ใช่หรอในเฟซคืออะไรวะ
ในเฟซคืออะไรวะตกข่าวเขาชอบกูไงเข้าใจเปล่าได้ข่าวเคยชอบไม่ใช่เหรอคนเนี้ยได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเคยชอบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนเราต้องเอาน้องเนตตี้คืนป่ะฮะ
ควรเป็นเดือดเป็นร้อนนี่คือ overfly นะเว้ยมันมันเกี่ยวอะไรกับ rovchicken ฮะ
overfly มันเด็กติ๋มมันดูที่ไหนมันพูดอะไรไหมเนี่ยมันนั่งติ๋มอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูจะชิงคืนเองเออมันติ๋มว่ะเดี๋ยวพี่จะจัดการเอง overfly นะวันนี้กูจะส่งกูจะส่งมือขวากูไปไปเลย
เอาไอ้ต่องมาเจอกูอ่ะ กูอยากจะขำว่ะ
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งคิวเดียวจบเลนห้าห้านะตัวอะไรดีตัวอะไรดีต่องลูกพ่อ
ฟอเรนจิโน
หนึ่งกับว่าเอ้ายังไงยังไงยังไงหาดอกไหมไอ้ต๋องนั่นตีไปต๋องต๋องไอ้ต๋องใจเย็นต๋องวิ่งหนีก่อนไอ้หนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไป
เฮ้ย
มา
โคตรจะนิ่มเลย
เฮ้ย
นี่คืออะไรครับนี่คืออะไรคือคุณลิ้นเขาทำอะไรของเขาอีกเนี่ยคือเขาทำอะไรวะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยอ๋อ stream อยู่ด้วยลิ้น Channel แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะขอให้มึงเป็นแฟนแบบไม่มีแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในเฟซคืออะไรวะ
แอดวีเห็นแล้วแอดวีเห็นอะไรวะเฮ้ยมันเห็นอะไรใครไปฟ้องอะไรมันอีกอะ บอกแล้วนะอย่าไปฟ้องนะ ให้กูมีความสุขหน่อยแค่วันเดียวเอง ในเฟซคืออะไรวะตกข่าวเขาชอบกูไงเข้าใจเปล่าได้ข่าวเคยชอบไม่ใช่เหรอคนเนี้ยได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเคยชอบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนเราต้องเอาน้องเนตตี้คืนป่ะฮะทุกคนคือผมไม่ไม่อยากเห็นสถานะน้องเนตตี้ต้องมาแบบด่างพร้อยต้องมาแบบว่าต้องมาเสื่อมเสียด้วยคนหัวโล้นคนเนี้ยฮะไอ้โล้นซ่าตัวเนี้ยเราต้องทวงคืนแล้วป่ะฮะผมจะไม่ยอมให้มันมีความสุขแม้แต่วันเดียวกับผู้หญิงคนไหนเราต้องเอาคืนแล้วป่ะแต่วันนี้นะผมเจอกับมันหนึ่งหนึ่งบ่อยแล้ว
โดนเลยโดนไปเลยโดนไปเลย
ไอ้กูจะตายวะเนี่ยไอ้กูจะตายเลย ผมจะส่งตัวแทนผมไปผมจะส่งตัวแทนผมไปไอ้ต๋องไปเรียกไอ้ต๋อง stream อยู่ป่ะไปเรียกไอ้ต๋องให้กูดิผมส่งแค่ต๋องไปละกันให้ต๋องไปหนึ่งหนึ่งกับมันผมจะยืนดูนะยืนดูคือเราไม่ไปเองดีกว่าเราไม่ต้องลงสนามเองหรอกกับไอ้โล้นซ่านะ เออ
เอ้ย
ใครของเขา
เอ้าลุงมา
อันนี้เสียงใครเสียงเสียง
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ้าวเอ้ยพี่มึงหวัดดีแฟนกูยังนี่ไง
เสียง เสียงเสียงใครเสียงเสียงน้องเนตตี้เหรอ
เฮ้ย
เออน้องนัตตี้นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงหนูอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึง
เอาไง เออ
มึงไปขึ้นสถานะกับน้องเขาได้ไง
ทำไมอ่ะก็หนึ่ง overfly แบบกล้าลองดีกับกูไง
โอเวอร์ไฟ
เฮ้ยอะไรวะนี่
แล้วกูก็ท้าหนึ่งหนึ่งไงแล้วก็บอกว่าถ้า overfly แพ้เนี่ยเอาป่ะเสียเลยแฟนเป็นแฟนกูวันหนึ่งอย่างเงี้ย
โอเวอร์ไฟแพ้มึงเนี่ยนะ
ถามเนตตี้เนตตี้อยู่ข้างๆ
เออ
โดนเหลี่ยมมาดิ
จริงเหรอน้องแนทอันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริงค่ะพี่วีรี่แพ้อ่ะ
เอ้า
คือแบบว่าน้องเนตตี้ที่กูเคยแบบฝากผีฝากไข้ให้ overfly คอยดูแลแต่ overfly ดูแลไม่ได้ คือผมอะทุกคน ผมอะอุตส่าห์หลีกทาง overfly ตอนแรกน้องเนตตี้อะจะคบกับผมแล้วเว้ยคือน้องเนตตี้เนี่ยเรารู้จักกันตอนผมไปแข่ง Pro League อ่าอ่าอ่า Pro League อะตอนผมไปแข่ง Pro League อยู่ปีนั้นอะพวกคุณยังไม่เกิดหรอก
มึงแข่งประเทศอะไร
ตอน ROV ตอน ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเออกูไปแข่ง
อ๋อลาวโอเคโอเค
ROV เว้ยแล้วน้องเนตตี้เขามาสัมภาษณ์กูแล้วเราก็เลยปิ๊งกันปิ๊งกันแล้วคราวเนี้ยกูก็อยู่มาอยู่มาอยู่มาแบบหลบๆซ่อนๆใช่ป่ะเสร็จแล้ว
อาวี โอเค เออ เออ
overfly มันเข้ามาเว้ยกูก็เลยแบบว่าเฮ้ยโอเคพี่จะให้น้องดูแลต่อละกันให้ดูแลต่อแล้วกูก็แบบว่าปลีกตัวออกมาเพราะว่าเห็น overfly เป็นคนดีแต่วันนี้ overfly คือทำให้กูผิดหวังมากเลยนะ
เออ
คือแพ้คนกระโปงอุดอย่างเงี้ย
เอา เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรไม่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 คือ
มึงบวชมามึงบวชมามึงยังปลงไม่ได้เหรอวะมึงบวชมาเนี่ยมึงปลงไม่ได้เหรอ
ไม่ อ๋อ
ฮะ
มึงฟังกูดิกูกูขอคนหนึ่งได้ไหมกูแค่เพิ่งขึ้น status กันเองอ่ะมึงมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่กูมึงรีบจบเกมนี้เลยแล้วมึงออกมาเจอกูเดี๋ยวนี้เลย
สำคัญคือหลังโควิดแนตตี้พูดแล้วนะ
อ่า
แนตตี้จะไปเที่ยวทะเลกับกูเว้ย
เฮ้
มึงจะไปด้วยเปล่าแบบไปไปนั่งดูไปนั่งดูตอนแบบเขาป้อนข้าวกูอะไรอย่างเงี้ย
ย ไม่ไม่ มึงมึงเงียบมึงเงียบก่อนคือถ้ามึงแพ้เนี่ยก็คือจบไอ้ทะลงทะเลมึงอะไม่ไม่ได้เร็วๆนี้ละ
มันเป็นเดือดเป็นร้อนนั่นคือ overfly นะเว้ยมันมันเกี่ยวที่อะไรกับอาร์วิเกน
โอ overfly overfly มันเด็กติ๋มมันดูที่ไหนมันพูดอะไรไหมเนี่ยมันนั่งติ๋มอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูจะชิงคืนเองเออ
ฮะ สุกกูไปหมดเลยว่ะ
มันติ๋มว่ะเดี๋ยวพี่จะจัดการเอง overfly นะวันนี้กูจะส่งกูจะส่งมือขวากูไป
ไม่ได้อยู่ขวา
นี่ กูเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์กูโยนออกไปไปเลย
เอาไอ้ต๋องมาเจอกูอ่ะ กูอยากจะขำว่ะ
ตองมึงร้องเป็นปิกาจูมึงมึงอย่าพูดคำไหนนะกูสั่งมึงต้องเป็นปิกาจูนะมึงเป็นโปเกมอนของพ่อนะเข้าใจไหมพ่อพูดอะไรมึงต้องปิกาจูตองลูกพ่อ
ครับผม
ครับหน้ามึงดิมึงต้องปิกาปิกาเข้าใจปะมึงต้องปิกาปิกาไอสัตว์เอาใหม่ ตองลูกพ่อ
จู
แม่งวะอะไรเก่งวะ
ปิกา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 
ใช่ปะปิกา
เวลาแบบจะปล่อย ulti ก็ปิกาจู เข้าใจไหม
อ่าโอเคโอเค
เวลาแบบเรียกธรรมดาก็ปิกาปิกา
มึงไหวกันหรือเปล่าวะสองคนนั้นมันเต็มเปล่าวะมึงดู
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจปะตองลูกพ่อได้ยินพ่อไหม
ได้ยินครับ
ไอ้ ได้ยินครับไอ้เรา มึงปิกาปิกาดิ มึงจะครับหาหน้ามึงมึงไม่ต้องพูดภาษาคนเลยเวนมึง ตองลูกพ่อ
ปิกา
สองที มึงเป็นคนที่แบบ
ปิกาปิกา
ปิก กูเบื่อพูดกับแม่งว่าพูดคำพูดแรกไม่รู้เรื่อง
เฮียแม่งไม่ไหวหรอกกูบอกแล้ว ตัวแม่งไม่ไหวหรอก
มึงร้องเพลงเป็นไหมทีเต่างอยล่ะมึงร้องถูกอะเต่างอยสาวเต่างอยเออมึงควรจะรู้คีย์ไอเวนปีกาปีกาพูดดิ
ปิกาปิกา
เออตองลูกพ่อ
เออ
ปิกาปิกา
วันนี้นะเนตตี้ของเราโดนแบบกระทำให้ด่างพร้อยนะโดย lync Channel เดี๋ยววันนี้
เออ
พ่อจะส่งลูกไปหนึ่งหนึ่งกับมันนะเข้าใจไหมลูก
ปิกาปิกา
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งคิวเดียวจบเลนห้าห้านะตัวอะไรดีตัวอะไรดีตองลูกพ่อ
นั่นแหละ
ฟอเรนจิโน
เฮ้ยพูดเป็นภาษาปิกาจูดิพูดเป็นภาษาปิกาจูดิ
ไอ้เหี้ยตัวธรรมดาเล่นไม่ได้หรอก
มึงไม่มีไหวพริบอะไรเลยว่ะเมื่อฟาเลติเดออะไรก็แบบนิดหนึ่งแบบเล่นเป็นนะดิเอาใหม่คัด ตองลูกพ่อเองจะเล่นอะไร
เอ้า
เออเออช่างมึงเอาเอาฟลอเรนติโนจบนะฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนนะ โอเคครับตอนนี้กล้องเราจับที่คุณต๋องอินเตอร์และลินชแนลนะครับผม นะได้ออกมาดวลกันแล้วครับผมเรามาดู item กันดีกว่า item ตอนนี้อ่าลินชแนลออกเป็นของโรมก่อนนะครับ
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งกับกูเพื่อที่มึงยังไงจะเอาน้องแนตตี้ลงอย่างนี้เหรอ่ะ
ใช่เอาน้องเนตตี้ลง
โอ้โหเฮียไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกับกูเลยเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวนี่ monster กูนี่มือขวากูเลยนะเว้ยมึงดูถูกมือขวากูเหรออะไรวะ
โอ้ พอไอ้ตองจะเข้าย่านะถ้าเข้าย่านี่คือแอบแดกย่านะอันนี้ไม่ได้นะ
เออเออ เออเอาตองอย่าไปห้ามห้ามเข้าไปกินหญ้านะคือห้ามซุ่มนะ
เออห้ามกินย่านะ
ห้ามแอบแบบหิวหญ้าแค่ไหนก็ห้ามแดกหญ้านะโอเคป่ะ
โอเคครับ
อืมห้ามกินหญ้านะลูก
อ้าว
มีการฟาร์มเอ๋มีการจิ้มทักทายจากลินชาแนลครับผม
ทำอะไรวะนะ พอเล่นกูไม่เคยเล่นเลยนะกูพูดไปก่อน
อืมมึงคิดว่าต๋องเล่นเป็นก็เท่านั้นแหละนี่มีการสะบัดดุดไฮบริดเอ็กครับปลาดอกปลายดอกอยู่ไหน ยังไม่มีการยกนี่จิ้มไปหนึ่งทีครับ <laughs> เอาเลยครับจะมีการดวลการเปิดในลินชาแนลขาบอมหรือเปล่านะ สู้เขา monster ลูกพ่ออย่าทำให้เสียชื่อเสียง มีการยืน act เล็กน้อยครับหนีพับพับเฮ้ยยังไงเอ้ยยังไงต๋องสวนหาดอกเจอไหมเฮ้ยมึงจะตายเร็วกันไปปะเนี่ยเฮ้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 ยเติมเลือดได้นะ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 เติมเลือดก่อนไหมเติม
มึงนี่ป้อมเหรอ ห้ามแดกหญ้านะห้ามแดกหญ้านะห้ามแดกหญ้านะ
เออห้ามกินหญ้าอย่างเดียว นี่ warp กลับกันครับ
เออห้ามห้ามเข้าหญ้านะ
จัดคาป้อมเบ้าจัดคาป้อมเบ้าจังหวะนี้ต้องจัดคาป้อมแล้ว
แดกหญ้ามีโดนนะ
ต่องกลับมาเติมก่อนครับนะลิ้นชาแนลยืนรอ เรามานั่งดูนะครับอ่ะผมอาจจะบังนิดหน่อยอ่ะตรงนี้แล้วกัน อ่ามีการดูอ่ายังไงยังไงยังไงโดนสองบอลเปล่ายังไงเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นตีออกว่าเฮ้ยไอ้แพ้ต๋องนี่แบบสุดเลยนะอ่ะ คือแพ้ต๋องนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงกูเลย
ใหญ่เจ้ายังยืนอยู่หลังป้อมเล่าฮะอืมขุนวี <laughs> ขุน
<laughs> เออ
<laughs> เจ้าขุนวี
เออ
ยืนแอบอยู่หลังป้อมนะ
เออ
ออกมาสู้สิฮะเจ้าส่งเจ้าส่งตัวอะไรมาสู้กับข้านี้
เฮ้ยมึงตบมันให้ได้ก่อน
เออ
เมื่อไหร่มึงจะสู้กันวะ
บอกอะไรมันสู้ไม่ได้หรอก กูว่าของจริง
มึงว่าเข้าไปฟาร์มให้เอาตังค์หน่อยไหมจะได้แบบมันๆกูให้ฟาร์ม wave หนึ่งกับว่าเอ้ายังไงยังไงยังไงหาดอกไหมไอ้ต๋องอันตีไปต๋องต๋องไอ้ต๋องใจเย็นต๋องวิ่งหนีก่อนไอ้ หนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยหนีไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮียมันแรงอะไรวะ
เฮ้ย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 อะไรอะเอายืนแอคเลยสัตว์เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันแดกหญ้าหรือเปล่าเมื่อกี้มันเข้ามันยูเห็นนะมันเข้าหญ้า
เฮ้ยกู เฮ้ยกูมอง เฮ้ยกูมองไม่เห็นเลยอะ
เข้าย่าดูยังไงเข้า
ไอ้เหี้ย
มันแดกหญ้าหรือเปล่ามันเข้าไปกินหญ้าเปล่าเมื่อกี้
ย่า ไม่ได้เข้าย่า
เขายาอะไร ฮะ
ไม่ไม่ไม่มียาไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เออตองถอยมาก่อน
ไหนไหน
ยา
เลยไอ้ตัวนี้ตัวนึงจบเลยมา
ตองถอยมาก่อนอีกตัวก่อนอีกตัวก่อนไอสัตว์ไวไปว่ะมองไม่ทันเลยว่ะ
ไม่เมื่อกี้กูแบบไม่กูอะเปิดก่อนเพราะว่าบาเขาเรียกว่าแอเรียกูมันอยู่ใกล้ป้อมมัน
ไม่ คือ
ตบไปสองศูนย์ไป
คือไม่มียาเนาะ
ตบไปสองศูนย์ไป
มันต้องให้มันออกมาตรงกลางดิ
ตบไปสองศูนย์ไปสองศูนย์ย้ำแค้นสองศูนย์ไป
สองศูนย์สองศูนย์
ตบสองศูนย์
คือมันต้องให้ออกมาตรงกลางคือมันแบบ
เอาสองตัวสองตัวสองตัวสองศูนย์คือจบนะ
กู
เยอะเมื่อกี้
เออสองศูนย์คือจบเลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นน้ำป่ะออกจากน้ำคืออีกคนวิ่งหนีห้ามต่อนะห้ามต่อนะต่อนะฟาวนะ
เออ ห้ามออกนะห้ามห้ามออกจากน้ำดีกว่าเข้าไปแล้วจบเลย
เออ ไม่ไม่ออกได้ ออกได้ถ้าออกถ้าออกคือมึงห้ามต่อถ้าวิ่งหนีออกอ่ะ
เออ
โอเคป่ะเออสู้กันได้ในเนี้ยเออมึงเอาดิเอาดิเอาดิไอ้ต๋องต๋องเอาสู้เขาต๋องเอ้ยมันปาว่าวแล้วมันปาว่าวแล้วต๋องยังไงยังไงยังไงอีกอีกเม็ดไหมอีกเม็ดไหมเก็บได้ยังไงยังไงสอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยปา เฮ้ย ไอ้สัส อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
กูอย่างเซ็งเลยว่ะ
ไอ้ต๋องนิ่มปะนิ่มปะลูกพ่อนิ่มปะนิ่มปะ
โคตรจะนิ่มเลย
เฮ้ย
โคตรจะ
โอ้โหดูได้คำพูดดิเลยกูขอกูแปลงร่างก่อน
มึงจะเอาอีกตัวไหมมึงจะเอาอีกตัวไหมมึงจะเอาอีกตัวไหม
ไอ้กูแปลงร่างดีกว่าถ้ากูแปลงร่างรอบนี้กูชนะเลยกูบอกเลย
อ่ะกูให้มึงแปลงร่างต๋องกลับบ้านก่อนลูกกลับบ้านพ่อสั่งอะไรก็ทำไปกูให้สามศูนย์เลยกูให้สามศูนย์เลย
เออ เออกูแน่วิชานินจาแยกเงาพันล่างมา
มันไวไปอ่ะไอ้เหี้ยไฟไฟนี้คือมันไวไปอ่ะไฟนี้ไฟนี้คือเฮ้ยห้ามออกเลยนะห้ามหนีเลยนะแบบใส่กันเลยนะ
เย้ เออ
ตายเป็นตายใครตายเลยนะอีกสักตัวไว้ต๋อง
ไปเลย มายังอ่ะ
ลำโชว์เขาลำให้ไฮบิดเอ็กต้องร้อง
มาดิตองมาเข้ามาเลย
ขอบคุณครับต๋องอย่างแม็ก
คือแมตช์นี้คือแพ้คือแพ้เลยนะโอเคป่ะไม่ต้องแบบที่อะไรทั้งนั้นอ่ะเออ
เออเอออย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีใส่เลยใส่เลยยังไงเราก็นำเว้ยเรานำเว้ยเราโยนได้ต๋อง ใส่เลยใส่เลยใส่เลย เฮ้ยรอบนี้ยังไง อ่าสองหนึ่งสองหนึ่ง
ถ้ามัน มันเล่นเป็นหรือเปล่ากูอ่อนให้สองตัวทำพูดเยอะว่ะ
วิ่งก่อนไอ้ต๋องวนวนป้อมสามรอบเอาเลิกเอาชัยก่อนวนป้อมสามรอบวนสามรอบ
เฮ้ยกูให้มึงไหว้ครูด้วยเอาดิ
เออไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูมึงลืมไหว้ครูไง
ไปเลย
สามรอบนะสามรอบนะ
อ่ะกูให้แดกหญ้าด้วยข้างๆเอาดิมันเป็นหญ้าแบบสามสี
ขอบคุณครับน้องส้ม ไป โอเคสวยสวย โอเคป้อมนี้ด้วยป้อมนี้ด้วยอีกสามรอบป้อมนี้ด้วยอีกสามรอบไหว้ครูเล็กด้วยเออไหว้ครูเล็กด้วย
สวย เออ
ไหว้ไหว้ครูเล็กด้วยนิ้วจะได้แบบเออนิ้วจะได้คล่องโอเคเอาแอบตีป้อมด้วยว่ะเออมาดิ
เอาใครแอบอ่ะ เอาออกมาดิ
เฮ้ยมึง ตังมึงเท่าไหร่เนี่ย สามพันหนึ่ง
เดี๋ยวกูต่อให้ด้วยเลือดกูไม่เต็มมามาเลย
เออเออไปเลยมึงได้ป้อมไอ้สัตว์ตังเยอะกว่าด้วยเอาดิ
มา เออเอาเดี๋ยวมาเลยเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิ
ไอเวลมันเยอะกว่านะไว้ตอง
ไอ้ปิ๊กกระตองอ่ะมาดิปิ๊กกระตอง
แก้เกมไงดีวะตองแก้เกมไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
นะเดี๋ยวอะไรหมดแล้วเข้ามาดิหนีเหรอวะโอ้โธ่เฮ้ยปิ๊กกระตอง
เฮ้ยมันปาโดน ไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตองไอ้ หลบดีสวยหลบสวย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
หลบสวยมันเลยน้ำแล้วมันเลยน้ำแล้วหลบสวย warp ก่อน warp ก่อน
เวลเวลเวลต่างกันเขาเวลเก้าแล้วผมเวล
เออเวลต่างกันขี้โกงว่ะไอสัตว์ใจเย็นดิ
ใช่
เฮ้ยมากลับบ้านมา
โอ้โห
ไอ้เฮียนี่ฟาร์มใหญ่เลยว่ะ
ใช่
เออป้อมมันแตกอะกูบอกเลย
ไอ้ต่องต้องแก้เกมแล้วต้องแก้เกมแล้วไอ้ต่องไปฟาร์ม creep ไปฟาร์ม creep ก่อนเร็วๆเอาเวลเอาเวล
กูจนแล้วเนี่ย
เออเออมึงอย่าโกงมันดิไอ้เหี้ย
กูโกงอะไรวะ
buff แดงด้วย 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 เอาละครับเราจะทำการแก้เกมเฮ้ยฟังฟังเรา bot ตีป้อมสองป้อมเลยว่ะสวยสวย bot เราเฟี้ยวกว่าว่ะเฮ้ย bot แม่งชนะกันได้ด้วยเว้ยไอ้ creep อะ ต่องไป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 เราเราเป็นต่อเอ้ยเราได้อยู่เราได้อยู่ จัดแม่งเลย มี buff แดงด้วยจัดแม่งเลยมี buff แดงด้วยจัดแม่งเลยเออใจเย็นใจเย็น ulti เออเออดอกไหนดอกเราเออเออเออยังไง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 หลบก่อนไหมหลบก่อนไหมโยกโยกโยก
ใช่ ไม่ได้
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงอย่าเพิ่งตีป้อมดิอีกตัวเดียวเอาสองสองแล้วนะ
เออก็นี่ไงก็สองเท่าแล้วไงเนี่ยออกมายืนเลย
มึงอ่ะ
ใหญ่เจ้ายังมองอยู่หลังป้อมเราขุนวี
ยิ่งได้ป้อมยิ่งยิ่งรวยกับผมเยอะ
อ่ะเออมันรวยก็ว่ะ
เออรวยกว่า
เอากูต่อให้เงินห้าพันเท่ากันเลยไปไปรีบไปฟาร์มมาตรงนี้แล้ว
เออห้าพันมึงยืนอยู่เฉยมึงยืนอยู่เฉย
แล้วมึงวัดเลยกับกูเลยนะตัวท้ายนะตรงกลางแม่น้ำโอเคป่ะ
เออวัดเออ เออวัดตรงนี้คิวสุดท้ายมึงปล่อย
อ่ะมึงมาตีป้อมมาให้กูให้มาตีป้อมเลยมาอ่ะตัวหนึ่งมาเลย
เออ ไอ้ถ่ายป้อมแม่งซ้ำหมดเลยสัตว์ ทำไมของมันเท่าเดิมวะ ไอ้ต่องไปฟาร์มเร็วๆฟาร์มเร็วๆเอาตังค์เข้าแล้วกันนะกูดูอยู่นะกรรมการดูอยู่นะ ตีแล้วน่าจะขึ้นห้าพันเลยปะ ยัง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 สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย เฮ้ยถ้ามันฟาร์ม wave นี้มันก็เยอะดิลิ้นดีหนีมึงออกไป
เอาหนี
ให้ป้อมตีให้ป้อมตีมึงออกจากตรงนั้นเลยออกจากตรงนั้นเลยออกไปเลยอย่าให้เห็น creep เออออกไปเลยออกไปเลยดิมันเห็น
โอเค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 
creep มันดูดตังค์อยู่
เอาเดี๋ยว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 
เออออกไปเลยออกไปเลยเออออกไปเลยยังยังยัง ยังยังอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมป้อมนี้ถอยถอยอย่ามันจะดูด creep ไอ้ลิ้นนี่ถอยไอ้
ถอยแล้วไง
ถอย
อ่ะพอพอ
เออโอเค
เออเงินมึงเท่าแล้วเนี่ย
ห้าพันสามเฮ้ยมันห้าพันห้ามันได้ wave นี้มันก็หกพันดิ
คือว่าอยู่
เออมันจะตามทันได้ไงเจ็ดร้อย
ไอ้มึงไป มึงไปมึงไปเอาอะไรก็ได้ไปไปตอนนี้เลยมึงอยากทำอะไรมึงไปทำเลย
มึง warp สิมึงวิ่งกลับทำไอ้ต๋อง
เนี่ย
มึงไปเอา buff ฟ้าไปเอา buff ฟ้า buff แดงแล้ว
เนี่ยตรงกลางไงอีกเว็บนึงอ่ะได้แล้วนะนั่นน่ะ
เออเออเออ wave เนี่ยไอ้ต๋องไอ้ต๋องฟาร์มเสร็จไอ้ต๋องฟาร์มเสร็จไปเลยไอ้ต๋องฟาร์มฟ้าก่อนฟ้า
กูยืนรอตรงนี้เลยอ่ะ
ต๋องฟาร์มฟ้ามึงก็อย่าเอาเนี่ยมึงไปสู้กันในป่าไปไปหน้าคลองไปไอ้ลิ้นไอ้เวนมึงเดินไปหน้าคลองไป
มามาตีกันต้องคลองไอ้พอคลอง
อ่ะ อ่ะไปไปดวลกันหน้าคลองไปไปดวลกันหน้าคลองไป
เอาป่ะ เออบวกตรงหน้าคอมเลยมาดิ
เออ
แต่กูกดกูกดเลือดให้ก่อนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูตัง เออ
กูไม่มีเลือดด้วยตอนเนี้ยเอาเด็
เออ ไอ้ตองตองพอก่อนพอก่อนยายะหยุดหยุด
ฮะ
เอาเด็เนี่ยเอาเด็
ตรงไหนอะ
เออหน้าคลอง
เอาคลองไม่รู้จักคลองเลยเหรอวะ
ในพุ่ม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 เออนั่นแหละใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่กันเลยตังสองร้อยเองใส่เลย
เอาเด็
ปล่อยเขาใส่ก่อนอีกแล้ว ไอ้เชี่ยมึงปาเชี่ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันแข็งกว่าวะ ไอ้ต๋องโอ้โห
ตัวหนึ่ง
เอ้ย
ไหนมึงจะแก้เกมยังไงเป็นโค้ชอะไหนมึงพูดดิ
กูว่านะมึงขี้โกงไอ้โปเกมอนกูวะมึงขี้โกงโปเกมอนกูกูว่าเออ
อ่ะเอางี้เพื่อเป็นการยุติธรรมนะกูให้เงินแม่งเจ็ดพันเลยตอนนี้อ่ะไปทำยังไงมันก็ได้
เออมันเหลี่ยมว่ะ
ลุงลี่บอกว่าลุงเหลี่ยมอะลุงลี่บอกว่าลุงโกงหรือ
เออ
เฮ้ยเรียกยังไงวะกูเรียกยังไงวะ
เปล่า <laughs> ลี่บอกว่าลุงโกง
ไหนอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปเอาเงินมาสักประมาณเจ็ดแปดพันเลยไป
เดี๋ยว wave นี้ wave นี้ wave นี้ wave wave นี้ wave ไอ้ต่อง wave กลางเนี่ยบานเลย
ไอ้
wave กลางบานรอบสุดท้าย
สกอร์ตอนนี้สกอร์สกอร์ตอนนี้กูถือว่าไม่เอานะกูถือว่าศูนย์ศูนย์เท่ากันอยู่มึงไปทำอะไรมาก็ได้ตอนนี้กูพร้อมแล้วมาเลย
ไอ้ต่องได้ frost cape แล้ว wave นี้ wave นี้เราเอาเลย wave นี้เราเอาเลย
เออ
wave นี้น่าจะได้แล้ว
ให้เงินให้เงินมันให้ไม่ให้เงินมัน
wave สุดท้ายแล้ว wave สุดท้ายเอ้ยเท่ากันเลยต่องไปไปวัดเลยไม่ต้องตี creep แล้วเดินนำไปเลยมาเดินเลย creep ไปเลยต่องเดินเลยไป
เงินนำกูแล้วเนี่ย
เดินไปเลยไม่มีข้ออ้างแล้วนะไม่ตีดิไอ้สัตว์ ไป
ให้มันตีมากูสู้ได้
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว ไอ้ต๋องเดินไปไอ้เดินไปโอ้ยบักเอ้ย
อ่ะ
มึงไปตี creep หาป้ามึงเหรอ
เฮ้ยมันเปิดก่อนก่อนเปิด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 ก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอ
เออมึงตบไปต๋องไปเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยตบแม่งไปเลย
เปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอ ว้า
เออคราวนี้ไม่มีข้ออ้างนะไอ้เวนตังเยอะกว่าเขาอีกจบ สนตีน บอกอะไรบอกให้หยุดกลางคันนี่ไม่เคยทำได้ฮะ กำอยู่แล้วปล่อยการกำหน่อยก็ไม่ได้เวน
ไม่อยากพูดเยอะว่ะทำมันเป็นแบบใช้คนอื่นมาสู้เอางี้ว่ามึงห้าห้าไปเลยดีกว่าไปจบจบไปไป
ออก
เออมึงเอา overfly ไปอยู่ที่มึงด้วยเอาเปล่า
เออ
เอาเปล่า
มากูว่าห้าห้าเดี๋ยวมาไอสัตว์มากูเองกูลงสนามเองด้วย
มาเอามีเอาทีมมึงอะทีมมึงอะมีต๋องมี
เออ
overfly แล้วมึงกับกูให้ได้แค่นั้นแหละ
เออ เออมา
เออ
มาดิอะผมว่าออกเนี่ย
เอาเอาดิเอามาดิเอาดิ
เฮ้ยมันกดยอมแพ้ดิไอสัตว์รำคาญไอ้พูดไม่รู้เรื่องเลยแตกอีกแล้ว
<laughs>
บอกให้หยุดตีคลิปก็ไม่หยุดเสือกแตะคลิปไม่รู้เป็นอะไรไม่จบไม่สิ้นไอ้สนตีน พูดไม่รู้เรื่องกันทั้งคู่เลยเวนปิกาจูกูเข้าโปเกมอนอะไรนะโปเกมอนเซ็นเตอร์กันปะมึงเข้าไปรักษาก่อนไอสัตว์นะชอบไอสัตว์
เฮ้ยทีมมึงอะเอาแบบเก่งๆมาเลยก็ได้นะเดี๋ยวก็หาว่ากูอ่อนให้อีกเดี๋ยวก็หาว่ากูแบบนั่นอีก
เออ อะไรเอาคนดูเลย คนดูมาเลยครับมา ถ้าถ้าเกมนี้กูชนะมึงต้องเอาลงนะจบนะไม่มีข้ออ้างนะจริงๆแล้วจริงๆจริงๆ
เออ ก็ลงอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอก
จริงๆเราคิวเดียวด้วยเราคิวเดียวจบด้วยอันนี้แบบอุตส่าห์ให้
เออใช่ โน
อืมให้เฉย overfly ไป roam ใช่ไหม overfly ไป roam ใช่ป่ะ
อ่าโอ
ไอ้ต่อง carry ไปโชว์คาเฟนี่ไป
คาเฟนี่ตัวเมนผมเองครับ
อ่อนวะต่องพิมพ์ไปดิอ่อนวะพิมพ์ไปดิพิมพ์ทั่วไปอ่อนวะพิมพ์ดิ เอออ่อนวะสวย เฮ้ยเฮ้ยมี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  ไอ้เชี่ยลิ้นเล่นตัวไหนวะมันเล่นตัวเหี้ยนะแวนเนี่ย
เว้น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 
เออ
เอาให้หนัก
โอเคเอาให้หนักๆด้วย
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
เฮ้ยลมแจกแล้วลมแจกแล้วลมแจกแล้ว ไอ้ลิ้นอยู่ไหนลิ้นอยู่ไหนเฮ้ยมันอยู่เอลซ้ายเอลซ้ายเล่นดิเล่นดิ โดนโดนยีน่าโดนยีน่าโดนยีน่าเร็ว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 โดนยีน่าโดนยีน่าไอ้ ไอ้สัตว์เดินอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิเออ ไอ้ต่องพิมพ์ไปดินิ่มว่ะนิ่มว่ะพิมพ์ดินิ่มว่ะ เฮ้ยทำไมทีมมันแจกๆวะ อะทำไมทีมมันแจกๆวะ อะไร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 อยู่นี่เฮ้ยช่วยด้ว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 ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้ลิ้นยังไม่อยู่ไอ้ลิ้นไปฟาร์มไอ้ลิ้นไปฟาร์มอยู่ สวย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  เฮ้ยเฮ้ยลิ้นอยู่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  ตายไว้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเราได้สตาร์ไอ้มันง่ายไปปะเนี่ย โอ้โหตายแล้วลูกน้องนี่มันคัดมันแล้วหรือวะเนี่ยไอ้ตายเถอะ ลินซาแนลน้องเนตตี้ตัวไหนวะ น้องเนตตี้ตัวไหนวะ นี่ไงน้องเนตตี้โดนกูหนักแล้ว น้องเนตตี้มันจะเล่นแล้ววะน้องเนตตี้แอบโยนแน่เลยวะกูว่านะ กูว่าเนตตี้แอบโยนแล้วไอ้สัตว์
ผมได้ล่างครับ
เฮ้ยอย่าทำน้องเนทเลยอย่าทำน้องเนทเลย อย่าทำน้องเนทเลยกูเพิ่งรู้ว่าเป็นน้องเนทเนี่ยไปไปตบไปลิ้นเนี่ยไปตบไปลิ้นเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้น้องเนทจะตายกูก็จะตาย เฮ้ยทำไมมันเริ่มมาแล้ววะไอ้สัตว์ช่วยกูด้วย ไอ้ลิ้นมันเริ่มฟรีแล้ว รีบเอาของมันรู้มันรู้ ไอ้ลิ้นมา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  ไอ้ลิ้นตายอีกแล้วยังไม่ถึงมือกูเลยเนี่ยฮัลโหล ไอ้ไอ้ลิ้นอยู่ไหนวะ อะไรน้องแนทอะไรน้องแนท ลิ้นมาลิ้นมาลิ้นมา เฮ้ย สวยครับ สงสารมันหน่อยไอ้สัตว์ สงสารมันอะไอ้ ไอ้ลิ้นไม่ได้เกิดไม่ได้ผุดเลยว่ะ มันโยนปะเนี่ย ดีดีดี เออดีดีดี อย่างงี้ต้องโชว์หนึ่งห้าแล้วมั้ง เหี้ยกูโดน ไอ้ลิ้นตายอีกแล้วเหรอกูไม่ได้เป็นคนฆ่าเลยว่ะ เฮ้ยมันเล่นมันเล่นซูเปอร์แมนต่อหน้า overfly เลยเหรอวะฮะฮะ เฮ้ยมันบังอาจเล่นซูเปอร์แมนต่อหน้า overfly เลยเหรอวะ หนีไปไหนหนู
จะไปไหน
ไม่ไม่ทันวะเฮ้ยจบเลยจบเลยเกมนี้เลยเล่นเกมหน้าใหม่เนี่ย โอ้
แต่คน เฮ้ยเข้ากูหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเกมนี้มันนิ่มจังวะ
เออนิ่มเกินโอ้
ฮะ มึงไปเอาสถานะลงเลยไปนิ่มเกินว่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย